ไอยูเปิดใจโมเมนต์จุ๊บแก้มใหม่ดาวิกาคู่นี้น่ารักแถมเกิดวันเดียวกัน ได้มีโอกาสเจอกันตามงานบ่อยๆแม้จะอยู่คนละประเทศสำหรับสองซุปตาดังใหม่ดาวิกาและไอยู และก่อนหน้านี้เป็นกระแสไวรัลฮือฮาที่ผู้คนพูดถึงกันไม่น้อยกับโมเมนต์ที่ไอยูจุ๊บแก้มใหม่ ในงานกุชชี่ครูซ 2024 แฟชั่นโชว์ณพระราชวังเคียงบกกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ล่าสุดไอยูได้เปิดใจเล่าถึงโมเมนต์นั้นว่าใหม่ดาวิกาเป็นคนเดินเข้ามาทักก่อน และทักด้วยประโยคที่ว่าเธอกับฉันอายุเท่ากันนะและก็ยังเกิดวันเดียวกันด้วย ไอยูบอกว่าเพิ่งจะมีความสัมพันธ์แบบนี้ครั้งแรกวันนี้เป็นวันเกิดของเราทั้งคู่เราต่างก็ happy birthday ให้กันแล้วอยู่ๆอีกฝ่ายก็ยื่นหน้ามาหาฉันใกล้ๆเอียงหน้ามาเล็กน้อย ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแต่มีภาพเข้ามาในหัวเหมือนจะเคยเห็นอะไรแบบนี้ในซีรีส์ต่างประเทศ นาทีนั้นยอมรับว่ารู้สึกเขินและประหม่ามากๆ